ส่วนเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆนะคะเมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิต่างประเทศมาร่วมแนะแนวทางการปฏิรูปประเทศค่ะส่วนทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายในการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยยืนยันนะคะว่าพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายและเชื่อว่าตำรวจกว่า สองแสน นายมีความรู้ความสามารถและรู้แนวทางการทำหน้าที่เพื่อให้องค์กรดีขึ้น ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตลอด หก เดือนที่ผ่านมาค่ะมองว่าเป็นที่น่าพอใจถือว่าสอบผ่านโดยเฉพาะการทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ขอให้ตำรวจเน้นการทำงานด้านการป้องกันเหตุมากกว่าการปราบปราม ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรจัดงานสารเสวนาปฏิรูป On the Path to Reform โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิรูปจากมิตรประเทศอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีสหรัฐอเมริกามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิรูปของประเทศต่างๆ โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนและพร้อมรับฟังประสบการณ์จากนานาชาติโดยจะจัดตั้งเว็บไซต์ ไทยแลนด์คอนเน็ก ดอท คอม เพื่อรวบรวมความคิดเห็นด้านการปฏิรูปของคนไทยในต่างแดน ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติยืนยันนะคะว่า จะเปิดโอกาสให้กับประชาชนเสนอความคิดเห็นแสดงออกทางกฎหมายและย้ำว่าสนช.จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้การปฏิรูปประสบผลสำเร็จ ขณะที่นายมาตินซุนกองนะคะซึ่งเป็นเลขาธิการสหภาพรัฐสภาแนะให้ดึงทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกำหนดแนวทางการปฏิรูปประเทศโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติต้องสร้างระบบรัฐสภาที่เป็นประชาธิปไตยและเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง